สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ มื้อนี้พาน้องเลิศลักษณ์มาเล่นกับ น้องตะวันเด้อค่ะนี่ กาน้องอุ้มบุญ พุ่น น้องตะวันกับ ไปยังจะบ่เล่นน้ำกันล่ะลูกไปยังจะยางสวัสดพุ่นสวัสดพุ่น เบิ่งน้องอุ้มบุญสิเพชรอีหยังล่ะนั่นในกระถางมีหยังดีเนาะน่ะเนาะ ไม่ไหวพระเด้อค่ะนั่น ถามกันล่ะพี่กับน้อง บ่กินดอก กะในกระเป๋ามีแตะกล้วยเนาะลาก็บ่กินนั่นละ ว่าให้เล่นน้ำกันบ่เล่นเด้อค่ะนี่ สายกินเด้อค่ะนี่กินอย่างเดียวเด้อพี่เลิศลักษณ์ มาตรงไหนฝากท้องบ่นั่นเด้อค่ะนี่กับน้องอุ้มบุญสายกินมานำกันเด้อค่ะน้องอุ้มบุญกับสายกิน หนูๆมานี่แต่เลิศลักษณ์นี่ไว้กว่าหมู่เด้อค่ะผลญาติกันลาน บอกนัดอันเดียวญาติกันเด้อค่ะพี่เลิศลักษณ์ก็ดึงหนีน้องตะวันก็ดึงไว้เด้อค่ะนั่น ถ้าบ่ได้ญาติกันก็บ่แซ่บเด้อค่ะนี่ ตามภาษาของเด็กน้อยเด้อค่ะนี่ญาติกัน หนึ่งสาวสองหนุ่มเด้อค่ะนี่มากินน้ำกันเด้อค่ะนี่ เฮ้ยคุณเฮ้ยเลิศลักษณ์ไปเก็บ เลิศลักษณ์ได้อิหยังน้ออยู่ทั้งหัวสีฟ้าๆน้อน่ะน้อ ลูกโป่ง ถ้าบ่ได้ญาติกันก็บ่แซ่บเด้อค่ะนั่น น้องตะวันสิสูงกว่าน้องอุบุญเลยเด้อค่ะน้องอุบุญอ้วนแห้งโพด ความสูงบ่มี เตี้ย เด็กน้อยบอกว่ามื้อนี้ได้กินข้าวนำกันเด้อค่ะนี่แซ่บอุดมสมบูรณ์ค่ะนี่ มีทั้งบักสับปะรด มีทั้งหญ้าบานาเด้อค่ะนี่ แบ่งน้องกินน้ำลาแบ่งน้องกินน้ำ โอ้ยเลิศลักจานบ่ได้กินแห้งเบิ่งฟ้าวกินแล้วก็กัดปลายถิ่มกัดปลายถิ่มเด้อค่ะนั่น อุ้มบุญก็ย่ำอย่างเดียวเด้อค่ะนั่น
น้อยน้อยอย่าไปสีบ้านเพิ่นแห้งไหลเฮียนเพิ่นสิหัก แม่นอยู่หลังคาอันเสาแห้งแต่เสาแห้งแต่บ่ดี
อาที่สบายใจไปเลย แล้วแต่จะทำ ขั้นเนาะกะสีตัวเนาะ
บ้านเพิ่นสิอยู่บ้านเพิ่นสิอยู่
อุ้มบุญขั้นแห้งก็เลยขอสีเนี่ยจักหน่อย
จักมาสี รอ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 ให้ได้หลังใหม่ก่อนจังมาสี ตอนนี้กำลัง เริ่มสิปลูกแล้ว
น้องตะวันกำลังสิ ปลูกโล่งสางเด้อค่ะนี่ ปุ่น อีหยังอีกน้อทานั่นน้ออุ้มบุญน้อ
ออกได้บ่ละขานั่นโอ้ยน้อง
เบิ่งพุ่น สีพี่อย่างเดียว ตะวันก็กินอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ สายกินคือกันตัวนี้ หันหน้าใส่กันแล้วพุ่น
กินบ้านนั่นบ้านนี้
อิ่มเองดอกย่างหาเลาะกินเด้อค่ะนี่กินไปเรื่อยๆ
แค่ที่อ้อมหมู่บ้านก็อุ้มบุญอิ่มพอดีละค่ะ ไปถึงบ้านก็นอนเลย
บอกพ่ออูดบอกพ่ออูดเอารถมาเข็นไปรถเด้ออุ้มบุญย่างบ่ฮอดแล้ว
ประหยัดหญ้า ประหยัดหญ้าซอยพ่ออูดเพราะว่าพ่ออูด บ่ขยันตัดปานใดอุ้มบุญเลยว่าสิมาหาเลาะกินหม่องนั้นหม่องนี้
เลิศลักกินฮอดลำ กินฮอดต้นเด้อค่ะนั่น เงาก็กินเด้อค่ะเลิศลัก ดนๆได้กินเที่ยค่ะ แต่ว่าเลิศลักนี่มักสับปะรดค่ะ ฝนตกค่ะไปเอาบ่ได้ค่ะ
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว นี่ก็อากาศดีค่ะ กำลังเห็นแดดนี่แหละค่ะ
เพิ่นว่าให้มาเล่นน้ำกันเด้อค่ะนี่แต่ว่ากินอย่างเดียวเด้อค่ะนี่สายกินค่ะนี่
กำลังเห็น เป็นภูเขาจ้ะ ตกทุกมื้อค่ะ
เพิ่น อีกแล้วเพิ่นสีกันอย่างเดียวแล้วเพิ่น
น้อยน้อยน้อยดอกไม้ดอกไม้
ขั้นเนาะขั้นเนาะพออูดบ่ถูให้ลากะขั้นตัวสีพี่อ้นสีพี่เลิศลักอย่างเดียว
เก็บดอกไม้แน่ดอกไม้รุดแล้วนั่น
เลิศลักเหยียบแท้เหยียบแท้หลายอย่าเหยียบของน้องแล้วล่ะ ขาดก็ไปหยิบต่อใส่ไม้ก็ได้ดอกอุ้มบุญนั่น อันนี้ก็พายุกับเขาซุมื้อเด้อค่ะนี่เพิ่งจะมีแดดมื้อนี้ล่ะค่ะ แต่ก็ตกบ่แห้งดอกตกค่อยๆ
ท่านเขาบ่ละตะวัน
ลิ่นๆพอๆจืนๆแฉะๆค่ะนี่ พอๆเด็กๆออกบ่ได้
ไปแล้วสิไปหยังน้อไปหาราคาเขามีกล้วยบ่
อุ้มบุญสิไปหากล้วยมาให้พี่เลิศลักกินน้ำกับน้องตะวันกินน้ำ ปุ่น
ไปแล้ว
สำรวจแล้ว
ตำรวจบ้าน
ได้นิสัยพี่เลิศลักแล้วเด้อนี่เด้อนี่
ตำรวจเบิ่งเสาน้องตะวันไปตา
ไปแล้วพุ่น
ไปตาสิได้เฮ็ดใหม่บ่
สำรวจบัดนี้มาเอาทั้งรถเด้อค่ะนี่บุฟเฟ่เลยค่ะนี่
เอานั่นไปญาติไปกินยาเขาแล้วคุณไปเอาลงจากรถเอามาให้หมูกินน้ำ
บุฟเฟ่แล้วบัดนี้หอมมาให้พี่เลิศลักกินน้ำละ
มามาหอมมาหอมมา
หอมมาลูกหอมมาอู้ใจแม่นหูแห้งเนาะพุ่นหอมมาลูกหอมมา
หอมมาเออมาให้หมูกินน้ำ
หอมมาให้พี่เลิศลักกินน้ำ หอมมาพี่ลูกหอมมาพี่
โอ้ยเนาะ
เปียงจะจอดอยู่นั่นเนาะพี่เลิศลักสิได้กินน้ำข้าวบ่ล่ะนี่
เลย บอกว่ามาให้พี่เลิศลักกินน้ำ
ญาติตะบนัดกันละเด้อค่ะนั่น ไปแล้วพุ่น
เติมเลิศลักมาเบิ่งเลิศลักเลยนี่เลิศลักนักเลง เลิศลักนักเลง
หยอกซื่อๆดอก
ไปคนหยาในรถขึ้นมาแล้วก็มายืนกินเลย
เลิศลักหยอก
ตัดไว้
เลิศลักหยอกซื่อๆดอกแม่แอนเอาอีกแล้วค่ะ
ไปลักอ้อย
เอาอีกแล้วบัดนี้เอาเลยล่ะบุฟเฟ่ในรถเต็มเลยเอาเลยเสียวตัวใดก็เอาเปิดรถเลยนั่นเปิด
แล้ว เบิ่ง
รถเลยนั่นเปิด
แล้ว
ขับมาให้หมู่พี่กินน้ำเลยเร็ว
พอแล้วถอยถอยเอามาทำนั่นละ น้อย
เอาเลยล่ะหอบมาเลยหอบมาเลย เฮ้ยพุ่น
เอามาเอามาเอามานั่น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 
เอามาให้พี่เลิศลักกินน้ำมันเป็นกินแต่เจ้าของ
โอ้ย มาเร็ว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  มาแต่ทางไหนเนาะนี่
ทางนี้มาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะ
หาเห็ด
ได้บ่เห็ดปวกให้เบิ่งแน่
ได้น้อยเดียวพูนพูนพูน
โอ้ได้น้อยเดียว
น้ำหมูได้หลายอยู่
คนไปหาเห็ดบ่คือมันหิวแตะนอน
ใส่
ป้าเพิ่นไปหาเห็ดปวกมาเด้อค่ะนี่
ปาด
หมู่เฮาอยู่นี่ยังหมู่ว่าเห็ดปวกอยู่บันไดเด้อค่ะนี่
หมูได้หลายเนาะ เพิ่นหูมอง
เพิ่นฮู้หม่องเนาะเฮาบ่ฮู้หม่อง
เพิ่นหูมองกันเฮาบ่หูมอง มีแต่หลอกไปทั่ว
เฮาเลาะไปทั่วเด้อค่ะนี่เฮาบ่ฮู้หม่องป่าเห็ดดอกค่ะ
เมื่อวานเก็บมาแล้วก็ต้องเอาไปให้เขาเรียกเบิ่งก่อนจะค่อยกินได้
แม่เลิศลักษณ์นี่ต้องเก็บมาแล้วต้องให้เพิ่นเรียกให้ก่อนเด้อแต่เพราะว่าบ่ฮู้เห็ดค่ะ ถ้าเห็ดปวกนี่ฮู้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเห็ดละโงกเห็ดไข่นี่แม่เลิศลักษณ์บ่ฮู้ค่ะบ่กล้ากิน ย่านเป็นเห็ดเบื่อค่ะ เลิศลักษณ์นี่อิ่มเองดอกเด้อค่ะนี่อยู่เฮียนพ่อขี้ข้านตัดหญ้าเด้อค่ะนี่มาฝากท้องเฮียนน้องตะวันเด้อค่ะนี่กับน้องอุ้มบุญ นี่เฮ้ยพุ่นเฮ็ดอีหยังน้อนั่นท่านั่นน้ออยากเต้นแล้วเลิศลักษณ์อยากเต้น สายเด่นเนาะ อุ้มบุญไปอีกแล้วอุ้มบุญสิไปเบิ่งเห็ดเด้อค่ะนั่นอุ้มบุญไปถามหาว่าเขาได้เห็ดหลายบ่ ไปแล้วพุ่นอุ้มบุญไปถามว่าในเห็ดมีในกระตาได้เห็ดหลายบ่น้อ เพิ่น ก็ขอบคุณโครงการโคชะอาณาจักรด้วยค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวน้องเลิศลักษณ์ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์น้ำแน่ด้วยจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์น้ำแน่ด้วยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยค่ะ ก็ให้แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ขอให้มีแต่คนร่ำๆรวยๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ